ยิ้มเพิ่นยิ้ม
ผู้ชาย
เออบ่ย่านคนเนาะน้อยๆเนาะบางคนบ่ไปได้นำนี่นี่ หน้าน้อยๆแข็งว่าได้กระตนกระโตเพิ่นนี่
ยิ้มเก่ง เพราะว่าเจ้าคือบ่ยิบอ่ะ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีคือเก่าเด้อเนาะตอนนี้ก็แม่น้องมินตาก็ยังอยู่ที่บ้านขอนแต้คือเก่าพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่า สิมาหาครอบครัวหนึ่งเนาะก็สิมาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยก็แม่น้องมินตาก็เห็นเพิ่นแต่อยู่ในคลิปจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายแล้วก็ไปหาเพิ่นเนาะ ก็ ได้ยินข่าวแล้วก็เห็นอยู่ในคลิปนั่นแหละพี่น้องเลยก็เป็นตารู้ตนสงสารเราอยู่ได้เนาะจังใดก็ไปติดตามมาชมนำกันเด้อพี่น้องเลย โอเคสบายดี
จ้าสบายดี
โอ้ย
จะเอ๊ะลูกจะเอ๊ะสบายดีลูก้ล่ะ
โอ ย
นั่งรถจ้า
<laughs> เด้อของฝากเด้อ
ถูกกับใจเด้อนะคะเอ้ยขอบใจหลายๆ
เด้ อ
สบายดีเด้อทาง
เป็นคำนำสู้จ้าสบายดี
ผู้หญิงผู้ชายนี่
ผู้ชาย
โอ
ผู้ชายเพิ่
้
เจ้า
นยิ้มแล้ว
อืม
ขออนุญาตถามชื่อก่อนเด้อ
เจ้า
เจ้าชื่อว่าจังใดเนาะ
สื่อลำพร
สาวลำพร
เจ้า
อายุจักปีแล้ว
9 ปี
29 ปี
เจ้า
โอ้ มานั่งใกล้ๆเพิ่นก่อน
ไปนั่งใกล้รถเดินนั่งแล้ว
สาวลำพร
เจ้า
ได้ลูกจักคนเหรอก็เจ้านะ
ได้ลูกอันนี้คนที่สอง
คนที่สอง
เจ้าคนละพ่อเจ้า
คนละพ่อ
เจ้า
โอ้เอ้ยเอานะ มีอันลูกอันนะมียิ่งผู้ชายบ่หรือจังใด
ลูกก็คนผู้หญิง
โอ้คนนี้นะผู้ชาย
เจ้าอันนี้ผู้ชาย
เพิ่นเกิดมาเป็นคนบ่สมบูรณ์แบบเนาะ
เจ้า
ตัว ลูกกกนั่นแม่ยิงเพิ่นอายุจักปีละเอ้ยเพิ่นน่ะ
เจ้า ลูกก็คน9 ปี
แม่น 9 ปีแล้ว
เจ้า
ได้เข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
เจ้า
โอ้เจ้านั่นน่ะ อันพ่อของนางเพิ่นผู้ที่หนึ่งหั่นน่ะเลิกลากันแล้ว
ผู้ที่หนึ่งกับอันผัวนี้ป้า
โอ
นี่ป้าลูกกำลังเป็นค้านนะ
้
อืม คนน้อยนี่จักเดือนแล้วนี่
พี่น้อย4 เดือน
แปลว่ายิ้มดีเนาะ
เจ้า ผู้น้อย4 เดือน
อารมณ์ดีอยู่
<laughs> เอ้ยบัดเหี่ยวเอ้ยแต่ละตนอันพ่อควรพุ่นผู้นี้ได้สนะ
ใช่ลูก ผู้นี้กับป้าตั้งแต่ยังแดงๆออกกำได้ซองกับมือเพิ่นกันนี้ป้า
โอ้แสดงว่าวาสนานี่ถึกแต่ผัวหนีปะเจ้านะโอ้แต่ละตน
เจ้าเพิ่นว่าหับบ่ได้ลูกปากแว่ง
เหตุผลของเพิ่นน่ะ
เจ้า
เว้าเท่าว่าลูกเกิดมาบ่สมบูรณ์แบบแบบนี้แหละไปเลย
เจ้าเพิ่นว่าลูกก็บ่คือหมู่ได้ลูกก็ได้ลูกปากแหว่งบ่อยู่นำดอกเดี๋ยวเจ้าทุกข์ยากบ่อยู่อยู่นำบ่ได้ดอกเพิ่นว่าจังซี่เอาว่า
โอ้
ได้ลูกก็ยังบ่คือหมู่นะ
แต่รู้ตัวเนาะ
เจ้า
โอ้
ไปป้าตั้งแต่ยังแดง
แล้ว ทางสาวลำพรน่ะ หาเงินจังใดเลี้ยงลูกซุมื้อนี่
ซุมื้อบ่มีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่อย
บ่
เจ้า
โอ้ดีใจนำเด้อเนาะ
เจ้ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่อยซื้อนมให้เพอกินนมแม่บ่ได้เจ้า
เพิ่นดูดบ่ได้บ่
เจ้ามันบ่มีซบเน้นที่กันดูดเลยหัวนมออกแล้วเพิ่นแหว่งเจ้า
โอ้
เจ้าเลี้ยงอันนมมันฝุ่นมาแต่เกิดบ่
ตะปิดอันเลี้ยงนมมันปองนมใส่ข้าวจี่อัน
โอ
กำมะลิเจ้า
้นมตะมะลิ
นม
เจ้าแต่เพิ่นยังน้อย
นมข้น
เออ
<laughs> ได้เดือนปลายเลี้ยงนมอะได้เดือนปลายเลยมีอันเอื้อยตัวเองในอีตนนั้นอาพรเจ้าคือเลี้ยงนมอันนี้นมอันนี้มันยืงท้องเด็กน้อย
อืม
แม่นแล้ว
แม่น
มันเหมือนนมเลี้ยงเด็กน้อยเจ้า
แม่นหั่นแหละ
อีต้นแล้วแน่ เพิ่นก็เอาให้เงิน100,000ก็เลยไปซื้อนมพุ้น
โอ
ซื้อนมพุ้นแล้วช่วงเกี่ยวข้าวแล้วได้เงินเกี่ยวข้าวนำเหมือนเด้
้ โอ
มื้อนี้แม่เกี่ยวผู้เดียวมื้ออื่นเขาก็ไปหารับจ้างซื้อนมลูก
้ อื
บางเทื่อก็มื้อนี้ก็เกี่ยวผู้เดียวมื้ออื่นก็ไปเฒ่าไปรับจ้างซื้อนมลูก
ม โอ
เปลี่ยน้กันกับไปเฒ่าทั้งยาเกี่ยวข้าว
เฮ็ดจังใดเนาะ
เจ้า แล้วก็ลูกผู้ใหญ่บ่ได้เข้าเรียนเอาแต่ผู้นี้นะ
โอ้ก็เลยบ่ได้เข้าโรงเรียนเอื้อยนะ
เจ้าแล้วเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นเข้าเพิ่นแล้วเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นอันแม่เอาเองแล้วเพิ่นเข้าเรียน
โอ้ ญาติเวลาให้แม่ไปเฮ็ดเวียก
เจ้า
พอได้พอได้
ทำงาน
เจ้า
หาเงินให้น้อง
เจ้า
พอได้เงินให้น้อง
ซื้อนมให้เพิ่นจ้ะ
โอ้ยแต่รู้ตน
แต่ข้าวเพิ่นยำเอาเพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่กินเพิ่นเอาลิ้นดันออกก็คุ้มเพิ่นกินบ่มีเงินนะ
อ๋อ
แต่นี้ผู้ใหญ่เพิ่นอันซอยแล้วก็ซื้อเอา
อืมผู้ใหญ่ช่วยเขามาบัดนี้เนาะโอ้ยสาธุบุญนำเด้อหลาย
เจ้า เจ้า เจ้า
อ่าบ่ต้องห่วงดอกอะนะสารลำพรถ้าว่าใหญ่อีกจักหน่อยเนาะ
เจ้า เจ้า
ถ้าว่า มีโอกาสมีทุนมีฮ้อนก็ ไป
เป็นยิบได้เนาะ
แม่นไปศัลยกรรมใหม่
บ่มีนอกจากเพิ่นหาเองเจ้าเพิ่นใหญ่เพิ่นหาเองมันบ่จัก
<laughs> เออ
แม่บ่มี
หากคือวังหันนี่บ้านเฮาก็มีโครงการอยู่ได้
บ้าน
บ่
แม่น
คือ
เออ
คืออยู่ในหมู่บ้านของเฮาเนี่ยนะก็มี
มีเป็นสาวเนาะเป็นสาวเลยเดะ
คนหนึ่ง
เจ้า
เป็นสาวแล้วเราก็ไปอะนะ
เออยิบตอนเป็นสาวบ่
แม่นเพิ่น
เออ
มีโครงการเด้โครงการเขามาช่วยเพิ่นไปเฮ็ดให้ฟรีเบิด
เออ เออโครงการอยู่ไสคะจ๊ะ
โครงการนะมาแต่ต่างประเทศตอนนั้นนะ
เออ
หากตอนนี้หาจักจังเป็นจังใดมีหรือบ่หรือจังใด
ก็ปกติได้ลาวกันเนาะ
แม่นปกติ
ปกติคือเฮานี่
เจ้าอันเว้าแจ้งบ่
ก็ แต่ว่า
แต่ว่าเว้านี่เว้าแจ้งหน่อยหนึ่ง
เว้านี่ก็ไข้กว่าเก่าอยู่ได้
เออ
เออ
ก็ไข้กว่าเฮาบ่เฮ็ดเนาะ
เออเจ้า
กินกินหยังกินหยังก็สิสบายเด้บัดนี้
เจ้า
แม่น
อันนี้ป้อนข้าวยำแล้วเพิ่นออกทางนี้
อื
แม่นแล้วหยำบ่ได้
ป้อนข้าวซื้อ
มแต่ละเติน
ธรรมดาบ่ได้ออกเจ้า
เพราะว่าลิ้นเพิ่นอันนั้นน่ะมันสิเตอะออกเด้
เจ้า
เอออีหล่ะอัน
ป้อนข้าวซื้อเพิ่นบ่ออก
เฮาเบิ่งแบบนี้เฮาว่าแม่ยิงเด้
เนาะอย่าคือผู้หญิงเนาะ
ก็เจ้าให้เสือผู้หญิงก็เลยใช้เสือผู้หญิง
เออ <laughs> เอ
ก็เจ้าให้มาเนี่ย
อจะ บ่เอ้
เจ้า
ย
เป็นตารู้ตน
ตอนนี้ได้
อากตัดผมเดี๋ยวนี้ตัดบ่ทันแล้วเพิ่นติ้งงวกหงางวกหลังยังทางหลัง
ตอนนี้น่ะได้4 เดือน
เจ้า
4 เดือนกว่า
เจ้า
เออ
ไปได้เสือ4 เดือนเต็มเพิ่นคนน้อย
อืม อืมโดย4 เดือนเนาะ อ้าเธอ เห็นอยู่เพิ่นเห็นเพิ่นอยู่ในคลิปก็คิดอย่างมาอยู่
เจ้า
มื้อนี้มาเวียกอยู่แถวนี้ก็เลยมาหลินน้ำ
เจ้า
ฮู้เนาะเพิ่นเนาะฮู้ได้หาเบิ่ง
เจ้าเพิ่นฮู้เพิ่น บ่ค่อยแอบในเพิ่นใหญ่เพิ่นบ่ค่อยแอบเพิ่นนอนวางเพิ่นไข่เพิ่นแอบ
เออ อืม
เพิ่นไข่ดุๆเพิ่นแอบ
เป็นจังใดสารพรก็ลำบากอยู่บ่เลี้ยงลูกคนเดียวนี่
โอ้ยลำบากเจ้า
โอ
ลำบากหลายคิดแต่ก็คิดแบบเลี้ยงลูกผู้เดียวแบบปัวทิ่มให้เลี้ยงกับเลี้ยงซอยนะ
้ น้อยน้อยใจแน่แล้วเนาะ
ว่าสิบที่นี้ เจ้าน้อยใจก็ว่าสิบที่นี้ชาวที่นี้ก็ซอยเลี้ยงให้ใหญ่ก็ยังไข่
โอ
กำซ้ำลูกปะนมว่ะ
้ เพิ่นก็เป็นคนบ้านเดียวกันนี่บ่
บ้านหมู่ไข่นากะลา
โอ
เปิ้นก็เป็นคนผู้ใหญ่นะเหมือนเด็กน้อยเจ้า
้ อื
อืมคนบ้านไกล
ม
เจ้าอายุ60 ปี
โอ้
เป็นผู้ใหญ่แต่บิดก็เอาผัวคนที่หนึ่งก็เอาผัวเด็กน้อยแล้วเพิ่นลิ้นเพิ่นกินแล้วก็
อืม
เพิ่นนี่ป้าเองเพิ่นน่ะก็บ่ได้อันพิษบ่ได้เถียงกันเลยแต่ลูกยังค้านน่ะ
โอ้ อันนี้ อะ
ก็เลยเอาผู้ใหญ่บัดนี้
เจ้าเอาผู้ใหญ่ลองมาเป็น
ก็เลยเอาผู้ใหญ่
ก็ยังคือเก่า
เอาผู้
เอาผู้ใหญ่ก็
คือเก่าแล้วเพิ่นนี่ป้าจังซี่นะ
เพิ่นก็ยังหนีป้าคือเก่าอยู่
เจ้า
เหตุผลก็ท่อเหตุผลเดียวนี่บ่นี่
เจ้าอันที่เหตุผลเดียวมีแต่ว่าคำนี้ว่าได้ลูกก็ได้ลูกปากแหวงลูกบ่คู่หมู่ว่ะ
ไปเลย
เออเขาหับบ่ได้ดอก
โอ
ก็ไปมื้อ้สิไปก็บอกลูกว่า อันพอไปหาเงินกันเด้อมื้อเพิ่นสิไป้
โอ
หาเงินแล้วจ้อยเลยเท่าเพิ่นนี่
เออ
เงินค้ำบ่ส่งมาเลย
บ่ได้ส่งมาเลยโทรหาก็เปลี่ยนเบอร์
อื มเออ
โทรหาก็เปลี่ยนเบอร์แล้วก็สบายเท่าเพิ่นนี่
อืม
ก็เลี้ยงลูกผู้เดียวจังซี่แหละ
คล้ายๆหาวิธีออกหนีเนาะ
แม่
ออกไปจาก
เจ้า
<laughs> ก็เลย
เจ้าของอยู่ของกินก็ยากลูกบ่ได้ไปหากินหมูกินยังก็บ่ได้กินแล้ว
ยากคือว่าแหล้วเนาะ
เจ้าอันเอื้อยกัน ยังบ่ใหญ่ปานใดนะ9 ปี
อืม
มีแต่กับแม่เฒ่าเมื่อวานก็ไปหาหน่อไม้กับแม่เฒ่า
เจ้าน่ะอยู่ในอยู่กับลูกบ่หรือว่ามีแม่เฒ่านำอยู่เฮือน
อยู่นำแม่เฒ่า
โอ้ก็แม่เฒ่า
เจ้า
ทั้งหมดจักคนก็อยู่นำกันนำ
ทั้งหมดบ่มีพ่อเฒ่าแล้วก็แม่เฒ่าลูกคอย
โอ้
สี่ห้าหกคนเนาะ
ลูกสองคนเจ้าแต่น้องผู้หนึง
ห้าคน
อืมน้องชาย
เจ้า
โอ้
อาหารก็ไปสู่ลูกสู่เมียหมดละ
อืมเพิ่นเป็นครอบเป็นครัวไปแล้วโอ้
เพิ่นก็
เจ้า
ย
ขาวเนาะนิดหน่อย
คนจับเจือคนขาวจับเจือหากแต่ว่า
เจ้าเพิ่นขาว แต่พ่อก็บ่ได้ขาวแต่ว่าเพิ่นขาวเพิ่น
เพิ่นสิได้แน่เจ้าแน่ได้เจ้าก็สิขาวๆอยู่
พ่อก็บ่ได้ขาว
<laughs> เออบอกละ แล้วยิ้มเก่งได้
สบายดีลูก
เออ
ขนาดหาก็ได้ 4 เดือนเองนะหาเนาะ
สบายดีนะสาวลูก สบายดีนะสาวสบายดี
บ่ลูกเอ้ย
เป็นตาลุตนละลี
<laughs>
บ้านนี่ก็เขาซื้อกระต้มซื้อข้าวให้เล่ามัน
เออ
เออ
ดูไอพร
เออ
เราก็มาถ่ายทำเบิ่งหั้นนะเผื่อผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นคิดอยากช่วยเหลือเนาะ
เจ้า
มันคิดรู้ตนสงสารเนาะ
เจ้า
แม่น
เจ้า
บางนี้หลายผู้หลายคนเบิ่งทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งบางที่เพิ่นสงสาร หลายทางช่วยกันเนาะล่ะเนาะ
เจ้าสิลูก
อืม <laughs> สู้ๆเด้อใหญ่สูงเด้อลูกเด้อ
เจ้าสิลูกเจ้าลูก
จังน้อยนี่กลับไปศัลยกรรมใหม่โอ้รูปหล่อแล้วบัดนี้
ไปทำงานหาเงินใหญ่ๆจักหน่อยก็สบายแหละ
วางหันนะบ้านฮะน่ะมีโครงการอยู่เฮ็ดฟรีเบิด
เจ้า เออ
เฮ็ดฟรีเบิดเพิ่นเอาไป
เออ
เราก็เป็นสาวแล้วอยู่เดี๋ยวนี้นะอยู่ในบ้านนะหากแต่ว่าเรา
เออ
มีโรคประจำตัวแบบคนอันนั้น
เออ
เรามีหลายโรคอันนั้นนะ
เออ
แต่ก่อนเราไป
จ้ะ
อันลายแบบอันเท้าอันนี้บ่
เฮ็ดเนี่ยก็ปกติ
อันกว้างแบบนี้บ่
ฮะ แบบนี้แหละ
อันนี้เห็นมันไรกว้างมันไรครับ
เนาะ เห็นเบิดแหละแบบนี้แหละแต่ก่อนกับเราก็
เออ
บัดแล้วเพิ่นไปเฮ็ดน่ะย่อมเบิด
เอออันดังนี่ก็ดีป่ะจ๊ะ อันดังแบบนี้ ก็ดีบ่เพิ่นเฮ็ดมา
ดีอยู่ใด
ดีก็ธรรมดาคือปกติมันหักอยากไม่อยากมันอยากมีแป้วมีหยังในหั่น
ปกติ
เจ้าอยากมีห้อยอะไรเนาะ
แหละมันก็เนาะ เพิ่นยิบเพิ่นหยังเด้
เจ้า
หากเธอว่ามัน
แบบว่าเห็นแขวเลยเลยล่ะเนาะร้านเนี่ยแขว
เจ้า
แม่น
เราโป่งแล้วใหญ่เด้
อันนี้บ่มีฟันแขวเลยจ้ะ
บัดเพิ่นออกเพิ่นน่าจะสิเป็นแนวใดหั้นนะเนาะ
เนาะโอ้ยลูกเอ้ย
เออพี่น้องเอ้ย
คนเฮาเกิดมากะสิแหละเนาะบางคนกะบ่สมบูรณ์แบบคือว่าแหละอันนี้บ่สมบูรณ์แบบได้นี่
เจ้า เจ้า ได้ทั้งขวบมันได้ทั้งขวบเพิ่นขวบหน้าที่ได้ตอนได้ออกมา
โอ
พ่อเพิ่นปีนออกมาสิบ่ปากเลยพ่อก็
้ โอ
บ่ปาก้เลย
จะไปเกิดอยู่โรงพยาบาลบ่
เป็นลูกปากแหวง เกิดในเฮือนจับมีเงินมีคำเจ้าเกิดใน
เออเกิดอยู่เฮือนเจ้าของ
เกิดเองอยู่บ้านเอง
เฮือน เจ้า
เออ
มีเงินไปโรงหมอเกิดในเฮือน
ถือว่า ทั้งเจ้านี่ก็มีอันนะ ครอบครัวนี่สร้างครอบครัวนี่สองข้างแล้วเนาะ
เจ้าสองครั้งยังบ่ได้มีหยังผัวหนีปะหมด
ถือว่า วาสนาเฮาเนาะ
เจ้า
เฮาสู้ๆสารลำพรเลย
เจ้ากับใจ
ยังบ่ทันได้อันสร้างสาสร้างหันสร้างนี่ซ้ำเนาะเนาะ
เจ้ายังบ่ทันได้ยังเอาผัวสองคนถือยังจังอย่างงัวตั้งยังบ่ได้ครัวตั้งยังบ่ได้
เพราะว่า เออ เลย
ได้แต่สู้เลี้ยงลูกก่อน
เจ้า เจ้าบ่ทันได้เฮิกเลยเพิ่นหนีปะเพิ่นได้2 ปีนี่ก็
แบบ
พ่อเพิ่น
ผู้ก่อนนี่ก็ได้ลูกแล้วก็ไปปะคือกันนั่นก็เนาะ
เจ้า เจ้าอันนั้นเป็นค้านนั่นน่ะลูกเป็นค้าน
นั่นนั่น
ใช่ลูกกิน
ใช่
ได้
นม
อยากกินนมบ่บัดนี้
แล้ว
เจ้ากินนม
เออ
ไปเอานมให้เพิ่นกินรถซะ
ไปเอานมสะลูก
ไปเอานมผักหลา
จับให้ พี่น้องเลยเอาเพิ่นตัดผมใหม่ได้นี่นะ <laughs> เพิ่นตัดผมใหม่ บ่ ใจเสือไปยิ่งก็คือไปยิ่งเลยพี่น้อง <laughs>
คิดว่าผู้หญิงเนาะ
เอาเบิ่ง ทีแรกคิดว่าไปยิ่งนะ
ผู้ชาย ผู้ชายเป็นผู้ชาย ลูกหลานกินนมมั้ยลูก
กินนมมาลูกบัดนี้
เบิ่งกล้องคักแท้อันนี้
แนมได้แนมได้ แนมป้าลุงมาลูก
ฮู้เคียงเด้อท้าวเด้อ
ยิ้มเด้อยิ้มเด้อ
โอ้ยเนาะ
ยิ้ม
เราดีใจที่ได้กินนมได้นี่
ดีใจได้จะได้กินนมมาลูก โอ้ยบ่ต้องห่วงใหญ่จักหน่อยนี่ไปแต่งทรงใหม่รูปหล่อบาดนี้เด้อ นะ
แม่เจ้าคือ
บ่
ขาว
บ่ยิ้ม
ได้ย่านคนใด
ขาวอย่าคืออัน
เพิ่นยิ้ม เพิ่นยิ้มเก่ง
จะคือจีนนี่
แม่น
ผิวพรรณ
แนมหาแม่ลูกแนมหาแม่
แม่แม่ เมื่อบ่เมื่อบ่
มาลูก
เมื่อนำแม่เมื่อบ่
แนมหาแม่
ยิ้มเลย <laughs> ยิ้มเป็นยิ้ม
ใช่
บ่ย่านคนเนาะน้อยๆเนาะบางคนบ่ไปได้นำนี่นี่
อืม
น่ะน้อยๆแข็งว่าได้กระเติงกระโตเพิ่นนี่
ยิ้มเก่ง เพราะว่าเจ้าคือบ่ยิบอ่ะเขาก็
เออ
มีเงินเขาเป็นตะกงกะยาก็เลี้ยงคน
อันตอนนั้นนะ
ดีเท่าเพิ่นฮู้เนาะดีเท่าเพิ่นบ่ให้เนาะ
เจ้า เจ้า
เฮ้อได้
คันให้เป็นอยากกินนม
อืม
เออ บ่แก้ให้เพิ่นกินเบิ่งเนาะหานมน่ะ เพิ่นสิกินว่าได้
กินทั้งนอน
บ่เออนั่งกินบ่ได้บ่
กินทั้งหนังบ่ได้เจ้าเจ้าบ่ได้
เออ
ครับ หน้าตาดีอยู่ได้นี่
โอ้ เป็นตาแพงได้ลาวกะ
ความคิดของเอื้อย ว่าสิเอาผัวมีอายุแน่ว่าสิได้
เจ้า เจ้าพอได้เลี้ยงลูกพอแบบ
แม่นว่าสิได้อันรักษาคุ้มครองเราดีแน่
เจ้า เจ้าแม่นกว่า
ก็คือเก่า
อืม
ตอนเพิ่นเอาอันก็บ่ได้ตั้งใจเอาหรอกก็เพิ่นว่าคันจะเอาลูกเขาสิหาเงินหาคำเขาสิสร้างเขาสิซ่าเขาสิซอกเงินคำเขาสิหาเพิ่นว่าคะแนนมีลูกเพิ่น
อืมอืม โอ
เขาก็เอาเขาก็เชื่อในคนผู้ใหญ่ว่า
้ โอ
อืม
ก็เชื่อ้ เขาก็เอาเอาแล้วก็บ่คือคำเพิ่นเว้าเพิ่นนี่ปะให้เลี้ยงเด้อ
อืม แล้วสาวลำพอนี่ก็ คิดจังใดตอนที่เพิ่นแบบหนีปะตอนที่แบบว่าเกิดลูกใหม่นี่
คิดก็น้อยใจเจ้าน้อยใจทั้งยากเกี่ยวเขาทั้งยากลูกทั้งอิหยังก็น้อยใจแบบผัวนี่ปะน้อยใจแล้วก็ให้น้ำลูกกับมัน
น้อยใจอยู่บ่ อ๋อ อืม คือสงสาร
บ่มีเงินมีคำมันเลี้ยงลูกเลยก็ให้ผัวนี่ปะ
สงสารลูกนี่ก็พูดหนึ่งแล้วเนาะ
เจ้าแล้วก็สงสารลูก แล้วก็บ่ปะบ่ทิ่มลูกทั้งที่แหว่งที่อิหยังกับแบบลูกเฮาสิเจ้า
เป็น ในใดกับลูกของเฮาเนาะถึงว่า
เจ้าก็ยังเลี้ยงเจ้า
เออ
กับบ่คิดจากปะคือพ่อเพิ่นเจ้า
แม่นแม่น
คิดเลี้ยงเอา
เพราะว่ามันเป็น อัน
สายเลือดเฮา
กรรมของเราเด้กรรมเราเองเนาะ
เจ้า
เป็นสายเลือดเฮา
เพราะว่าสิปะสิถิ้มก็บ่ได้
เจ้า
แม่นหั่นแหละ
กินนมเก่ง
<laughs> เออ
กินนมเก่ง
เออเพิ่นดูดก็ดูดเลิกเนาะ
เจ้า
อืมดีแล้วกล่าวที่ยังมีแม่ที่ยังหักยังแพงบ่ป้าบ่ถิ่ม โอ้ยคันว่า แม่ก็คิดคือพ่อเธอเนาะ
อืม
จักสิว่าจังใดแล้ว <laughs> โดยโดยโอ้โดยดีแล้ว
คิดบ่ได้สิว่ากับลูก ใจอยู่น้ำลูก
อืม
ค่ะอิ่มแล้วลูก
โหได้แล้วนะ
ฮู้ นั่นคือแอบแอวนี่ป๊าแฮ่งสิเมื่อย
เฮงสิให้คุมื้อได้ซะหานี่
เออนี่ แห้งคิดหลายข่อยยำ
เนาะ
เออ
ไข่ยำไข่เพิ่นแอบเพิ่นให้แล้วบ่มีเงินเลย
อุกใจแม่น
บ่
เจ้าเราก็มีอันขายข้าวสอบนึงมันเอา
โอ
อันตั้ง้แต่ดำนาเพิ่นก็ไปกวด
ได้จักสอบเข้าปีนี้นะ
ได้เช้าสอบ
โอ้ได้ข่าวเช้าสอบ
เจ้า
อืม สิฮอดจักเดือนเด้สาวสอบนี่เนาะ
จักขายวังตอนเพิ่นผู้ใหญ่บ่ได้มาซอยก็สอบนึงซื้อนมเพิ่น
เออ
จำเป็นเนาะ
สอบนึงเจ้า มาจากข้างหาเงิน
เออ
แล้วก็แม่ซื้ออันซีกินอีกเลยก็ยัง
อืม เออ
ตอนได้สิปลายสอบ
อืมกินคัก
จับเองมือถือก็เอามือจับไปทีละกะ
อืม <laughs>
กลางคืนนอนไว้ในอู่แล้วก็จับไป
สร้างเนาะสร้างเป็น
กินดีหมดชามเต้าสี่เต้าข้างเว้ย
สิแหละ สิแหละชีวิตคนเฮาน่ะเกิดมาบ่คือกันแต่ละคน
เจ้า
มันเลือกเกิดบ่ได้คือเพิ่นเว้าหั้นแหล้ว
เลือกเกิด
เจ้า
อันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่าเลือกเกิดบ่ได้เนาะ
เจ้า
อืมอ้าวสู้ๆสารลำพรหน่อยสู้ๆเด้
เจ้า
อ <laughs> อ่า
ขอบใจเด้อให้กำลังใจบักหลางเนาะ
ฮะ
กินดีเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
เจ้ากินดี
อันเดนะ
อยากนอนเนี่ยบ่จักเนาะเอื้อย
หาเสื้ออยู่ได้ตาเพิ่นกัน
ยังบ่ทันได้นอน
เออ
มื้อนี้บ่ทันได้นอนแม่นกุมตัดผมให้
เอ๊ะ อืม
ยังบ่ทันได้นอน
อาสู้ๆล่ะเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เด้อมาเยี่ยมมายามสาวลำพรกับลูกพี่น้องเอ้ย
เจ้า
มาครั้งแรกเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เจ้า
โดยก็มาครั้งแรกทางเฮาก็ได้
คิดว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นนั่นน่ะสินั่นเนาะมาบ่เห็นเอื้อยเพิ่นนะซื้อ
ให้
เจ้า
ขนมมาฝาก
เอื้อย9 ปีเอื้อยมื้อนี้ออกมาหน้าแล้วไม่เท่า
เออ
ไปนะ
เออ ของเฮากับบ่มีแนวฝากในต้นก็ได้แต่ขนมแหล้วพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเพิ่น <laughs> โอเคโอเคสิประมาณนี้เด้อโดยขอบใจละลาสาวลำพรสบายด
เจ้า เจ้า เจ้าขอบใจคือกันเจ้าสบายีดีเจ้าสบายดี
โดยสบายดี